ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ชอบใหญ่มากแต่แม่ก็แบบว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาไปใหญ่ไปเลยไหมเดี๋ยวมันจะได้พอดีอะไรอย่างเงี้ย
เอาใหญ่ไปเลยไหมใช่ไหม บอกแม่เอาพอดีเมื่อไหร่
แล้วแก่ไปมันต้องมาทำซ้ำไหมคะหมายถึงมัน
แกเราค่อยว่ากันเราเอาพอดีนะวันนี้ถ้าเกิดแบบวันนี้เผื่อให้หายให้แก่แล้วยังไม่ตกเลยนี่ตอนนี้ก็ต้องใหญ่มากคือเราทำให้มันเหมือนแบบคนปกติอะที่เขาก็หย่อนไปตามธรรมชาติถ้าทำเผื่ออาจจะไม่ตกจริงๆแหละแต่ตอนนี้ก็
โอเค อืม อืม
<laughs> คงจะแบบสะพรึง ประมาณนี้นะ แต่ว่าอย่างเงี้ยแหละเออดูน่ารักดีไม่ต้องใหญ่มากดูเด็ก
ค่ะ แล้วก็แล้วอันนี้คือเปิดหัวตาด้วยใช่ไหมคะ
แล้วเปิดหัวตาด้วยจะได้ไม่เป็นจีบตรงนั้นแต่ว่าจะไม่ได้เน้นเปิดแบบกว้างมากเพราะตาเรายาวอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ อือฮึ
หมอจะเปิดเพื่อไม่ให้เห็นเป็นแบบเป็นเป็นเส้นเห็นเป็นเส้นตรงเนี้ย
อ๋อค่ะ
แค่ก็พอ
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ชอบใหญ่มากแต่เอ้ย แม่ก็แบบว่า
เอาใหญ่ไปเลยไหมใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวเอาไปใหญ่ไปเลยไหมเดี๋ยวมันจะได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเอ้ย
บอกแม่เอาพอดีเมื่อไหร่จะเอาพอดีตอนนี้หรือเอาพอดีตอนอีกสิบปีค่อยพอดี <laughs> แม่ก็จะรู้สึกว่าเอาทำทีเดียวให้มันอยู่ได้ยี่สิบปีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สมมติถ้าอีกสิบปีแล้วเรามีความหย่อนหน่อยๆแล้วเราอยากทำซ้ำก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหาย
ใช่ค่ะ <laughs> อืม